สวัสดีจ้าอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
ทำไมถึงทำแบบนี้ให้บอกมา
มาดูเสือ
อธิบายมาหน่อยสิ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง
เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ไปถึงดึกไง
มันไม่ได้อะไรมันน่าเจ็บใจจริงๆนะมันนิดเดียวอ่ะ
ปุ๊เข้าบ้านก่อนปุ๊ไม่ได้รอ
เออนิดเดียว
ปุ๊เข้าบ้านไปแป๊บเดียว เสือก็ไปถึงโคกหนอง
มันนิดเดียวอะ
เออ
นา
ส่วนพะเลอเขาเหรอ
เดี๋ยว
รถใครว่าไอ้แซง
เออ
รถไกลมา
รถไม่เราก็หลบให้ด้วยนะว่าเขาอาจจะแซงเราไปพอไปทางเดียวกันแป๊บนึงเฮ้ยหมิวทำไมแวบเข้าหนาวะ
เออ เออ
เออ
เออ
รถใครวะเราก็ว่าอย่างนี้
ทำไมไม่ปิ๊กปิ๊กใส่กันบ้าง
เดี๋ยว
พอทีนี้สักพักหนึ่งเห็นปิ้งขึ้นมาคลิปลอยบล็อกดี
เออ
ไม่
ไหมวะ
ไม่อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ยอมบอกด้วยนะไม่ยอมโทรบอกว่าเฮ้ยเราใกล้ถึงแล้วนะเออเราจะได้
จะบล็อกคลิปเหรอ
เซอร์ไพรส์
พากันมา
น่าจะทักมาบอกว่า
เซอร์ไพรส์
ไม่เรากะว่า
เข้าบ้านหรือยังอะไรอย่างนี้
ตอนแรกเรากะว่ามันเจอพายุเนาะ มันเจอฝนตกตลอดเลยเรากะว่า
อืม
สงสัยจะไปถึงนาสักประมาณน่าจะ2 ทุ่มก็ไม่มีใครอยู่แล้วไง
เออ
เพราะเราคำนวณเวลาแล้วว่ามาถึง2
อืม
ทุ่ม
เสือบอกอยู่ว่า2
อืม
มันเป็นเวลาที่ทุกคนน่าจะเข้าบ้านหมดแล้ว
ทุ่ม 3ทุ่ม
อืม
ทีนี้เราก็เลยไม่ได้โทรบอกเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
ไปถึงมาก็เอาของลงเงียบๆเข้าบ้านอะไรอย่างงี้ไงไม่ได้คิดอะไร
อ่
เออ
แต่เผ
า
ใช่
อ่า
อิญว่า
เออ
เราก็ทำเวลาได้มันเร็วกว่าจากที่เราคิด
อ่
เออ
ทีนี้
า
พอ มาถึงนาทุ่มครึ่ง เอาเนี่ยซื้อปลาดุกย่างให้ป้าแตนเขาดูไลฟ์สดเนาะ
เออ
ดูไลฟ์สดปลาดุกย่างให้ป้าไม่ได้ เราก็จอดซื้อปลาดุกย่างตลาดไหนวานอนพอดี
อืม
นั่นแหละเอาปลาดุกย่างให้ป้าแตนปุ๊บเดินเข้ามากำลังจะถอยรถมาลงน้อยหนามาลงของ อ้าวสวสองคนเดินดุมๆไปไหนกันมา
<laughs>
สว
กลับลงมา
เหลือป้าไทยบ้านกับย่าชิ
เป็นห่วงป้าได้นั่นน่ะพากันขึ้นไปจะถึงบ้านแล้ว พอดีหมามันเห่าก็เลยเห็นรถเข้ามา
อ๋อเหรอ
รถ
ไม่ได้คิดว่ารถเสือนะ
อ่า
ก็พากันเป็นห่วงป้าว่าป้าอยู่สองคนกับน้องน้ำมนต์ก็เลยพากันเดินลงมาดูป้า
อ๋อ
เออ
ว่ารถใครเข้ามาใช่ไหม
เออใช่ว่าใครเข้ามาป้าที่บ้านไปดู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 
ปริศนาเข้ามาตอน
เออนั่นแหละมันเพราะว่าไม่ได้คิดว่ารถเสือนะ
เสือก็เลยงงว่าเอ้าทุ่มครึ่งแล้ว
อ่า
ยังไม่เข้าบ้านกันอีกเหรอสองสวเนี่ย
อืม ไม่เดินลงมาอีกจะถึง
เออ
มาหรือไม่มาจะมาหรือไม่มานะ
แล้ว
นั่นแหละ
ย่าคิดว่าปั้วลืมของ
แต่ว่าตอนที่เลี้ยวเข้ามาก็เห็นรถออกไป
เออปุ๊ลืมของหรือเปล่าเออ
เอ้าเฮ้ย
นี่ยังไม่ถึงนี่
ไม่ได้คิดเห็นเสือเลยเนาะเราเมื่อคืนคิดห่วงป้า
ใช่รถไอ้ปุ๊หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็แอบคิดว่าไม่ใช่เพราะอะไรเพราะมันดึกแล้วเนาะ
อ่านั่นแหละ
มันทุ่มครึ่งแล้วคิดว่าไม่ใช่รถปุ๊หรอก
นั่นแหละ
เออ
คิดว่าเป็นรถคนอื่น
นั่นแหละก็ห่วงป้าด้วยเนาะแล้วก็ไป
ยายก็โทรไปถามนะ
ดูป้าไปดูป้าทำไมหมามันถึงเห่าจังน่ะนะ
ยายก็โทรไปถามเสือ
พอดีหมาเห่านะพอดีเสือเอาปลาเข้าไปให้ป้า หมามันเห่าเราก็คิดกลัวว่าเออเราก็คิดทำไมหมามันถึงเห่า
ไม่มาจะมาหรือไม่มานะ
นั่นแหละ
ย่าคิดว่าปั้วลืมของ
แต่ว่าตอนที่เลี้ยวเข้ามาก็เห็นรถออกไป
ปุ๊ลืมของหรือเปล่าเออ
เอ้าเฮ้ย
นี่ยังไม่ถึงนี่
ไม่ได้คิดเห็นเสือเลยเนาะเราเมื่อคืนคิดห่วงป้า
มันใช่รถไอ้ปุ๊หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็แอบคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะมันดึกแล้วเนาะมันทุ่มครึ่งแล้วคิดว่า
นั่นแหละ
ไม่ใช่รถปุ๊หรอกคิดว่าเป็นรถคนอื่น
นั่นแหละก็ห่วงป้าด้วยเนาะเราก็ไปดูป้าไปดูป้าทำไมหมามันถึงเห่าจังล่ะนะ
เดินหวนขึ้นมาอีกเยอะดีพอดีเลย
ไม่
พอดีหมาเห่านะพอดีเสือเอาปปลาเข้าไปให้ป้า
เออ
เออหมามันเห่าด้วย
หมามันเห่า เราก็คิดกลัวว่า
ล็อกกี้มันเห่า
เออ เราก็คิดทำไมหมามันถึงเห่าก็พากันวิ่ง
เออ
อ๋อ
ลงมาแหละนั่นน่ะเออ
อ๋อเฉลยแล้วว่าที่มาของการเดินลง
เจอแล้ว
อ่า
มา พอได้ยินเสียงมันเห่า
เสียงหมา
ล็อกกี้มันเห่า
มันล็อกกี้มันเห่า
ถึงหน้าบ้าน ถึงหน้าบ้านป้าดากับพี่เอ็มดี
เออ อ๋อเดินไปถึงหน้าบ้านดาแล้วแม่
เออแล้ว
เออถึง
ดาแล้ว
ก็เดินลงมา
แล้ว ก็เดินขึ้นไปพร้อมกันนั่น
อ๋อ
พี่แอนบอกว่าเนี่ยนี่บอกว่าเดี๋ยวค่อยขอตัว
แหละ
หนูน่ะนะจะบอกนะหนูน่ะเจ็บใจซ้ำเจ็บใจช้อน
อ่า เออ
หนึ่ง คาดกันนิดเดียวในขนาดเลี้ยว
อ่า
อย่างแรกไม่ได้โทรบอก
เออ
ไม่ได้โทรบอก
อ่า
อย่างที่สองคาดการประมาณ
คาดกัน นิดเดียว
หนึ่งอึดใจ
เออ
ปุ๊เข้าบ้านก่อนไง
เออ
และทีนี้
ข้าว
อ่า
อันที่สาม
อันที่สาม
อ่าอยาก
ขนาดถ่ายคลิป กินก่อนเลยเด้อพูดเด้อ
กินได้นา
เขากินน้อยนะ
อืม
เราเจ็บใจมากเขาพากันนั่งกินสองคนเลยเนี่ย
เออ
คลิปเด้งไปหาเหรอ
ฮัลโหล มากินได้นานแล้วเสือมาถึงแล้ว
เอ อ ค่อยก็เจ็บใจเหมือนกันเออ FC ก็ถามว่าเสือมาถึงหรือยัง
โอ้ยเจ็บใจมากเลยนี่ ทำกันได้
เสือมาถึงหรือยังยังเอาเจ็บใจเอา
เออ
เอาเจ็บใจ
เจ็บใจเอา
คลิปนี้เจ็บใจเจ็บปวดปวดร้าว
เอาเลย ไปกินเลยวันนี้
ชื่อคลิป
ไปกินเลยวันนี้
ชาตินี้เราสะใจ
<laughs>
นี่
วันนี้ค่อยเบิ้ลเลย5 ลูกเลยนะโอ
นะนี่ย้อนห้ลังไป 3 ลูก
เบิ้ลแล้ววะ เบิ้ลเลยวะ
ยัง เบิ้ล
อ่ะเบิ้ลเลย
เจ็บใจเอาปูได้กินหรือยัง
ยัง
เอ้า
ยังยังยังไม่
เดี๋ยวยังกินหมดแล้วนี่
จะกินพร้อมกัน
เรา หายเจ็บใจแล้วเราเห็นแล้วห้าหลัง
เออ
แล้วตะกี้เต็มที่เลยใช่ไหม
กินลงไปวะ
ของเจนี้อีกท่านหนึ่งคุณอะไรนะว่าลืมชื่อ
เอา
เออ
หาลายไม่เจอเพราะลายน้อยนามันเยอะ
อ่าอ่าอ่า
ลายมันเยอะเนี่ยนะมีผู้ใหญ่ใจดีสามท่านจริงๆแล้ว
แต่เจนี่
ถ้าตามที่ท่านสั่งมาตอนแรกเนี่ย
อืมอืม
3 7 8 8 ลัง
อืม
อืม
แต่ของมันไม่มีคือมันมีแต่ว่าด้วยความที่ปีนี้มันปีช่วงที่ฝนทิ้งช่วงตอนเดือนกรกฎาคมคือฝน
เออ
มันเป็นน้อยมันเป็นน้อย
ไม่ตกเลย มันก็เลยทำให้มีเพลี้ยแป้ง
อืม
คือลูกดกเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วเลยแต่ว่ามันมีเพลี้ยแป้ง
อ๋อ
อ๋อ
เราก็เลยไม่อยากส่งให้
ถ้าเพียแป้งขึ้นแล้วคัดแต่เลือกคัดแต่ลูกที่สวยๆเนาะ
FC แล้วก็ไม่ได้ขนมา ใช่แล้วก็คัดอย่างดีให้
เออ
FC คัดมา
อืม
ไหน
ทุกที่
ดาดาหัน
อืม
ไม่ก็พยายามแบบ
ข่าวดี
โอ้ยข่าวดีข่าวดี
เออน้องเสือ
โอ้นี่
อาบัวให้เสืออีกแล้ว
น่าจะพอดีเลยนะไซส์เนี้ย
พอดีเลยใช่ไหม
เออ
ใช่
ข่าวดีข่าวดี
น่าจะสีเหลือง
เพราะว่าน่าจะเป็นไซส์กับที่เราใส่อยู่ตอนนี้
เพราะว่าเขาส่งมาไม่เขาส่งมาแล้วให้น้องน้ำมนต์เลือกเอาก่อน
เออ
จ้า
แล้วน้องมนต์ได้สีอะไรสีขาวเหรอ
แล้วก็ ขาวกับดำเลือกให้พ่อให้พ่อด้วย
เอาลองใส่ลองใส่ดู
เขาเลือกให้พ่อเขาด้วย
เอาลองใส่ดูที่โอเคไหม
แล้วก็เลยได้สีนี้มาให้เสือ แต่
แต่ว่าก็สวยอยู่สีนี้
สวยสวยเนี่ยสวย
อ่าสวย อ่า
ป้าเห็นการรอคอยคอยใครเนาะเนื้อคู่
ใส่วันศุกร์
วันเสาร์วัน
สวยด้วยเสือสวยสวยเสือ
จ้าใช่ค่ะวันศุกร์
สีสวย
ไปอสม
เออไปเอา
ไปอสมไปใส่แล้ววิ่งนั่นเอง
ไปอสม บ้านจำปาดง
อ่า
สวยเสือสวย
ป้าบัวว่าให้เสือด้วยนะหนึ่งคู่ แล้วก็เลยเอามาให้
อ๋อพอ
พอดีเลย
เลย
อ๋อ
เป็นนายแบบเลยเสือ
เราใส่ถุงเท้าก็จะพอดี
เออ
เป็นนายแบบเป็นนายแบบ
อ่า พอดีเลย
เฮ้ย
เอ
เออ
อ
นิ่งนิ่ง
มัน
เออ
นิ่งนิ่ง
สบายใส่สบายมาก
สบายสบาย
ค่อยก็มีข่าวดีนะ
มีอะไรอีก
อีก
มีข่าวดี
ไปยืนนู่นไปยืนนู่นเออ
มีอะไรอีก อะไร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 เขาดีอะไรเอา
อะไรอีก
ขอบคุณป้าจิตซื้อครีมกันแดดให้สองเล
เอ
ยโอ้ยต่อไปก็จะสวยแล้ว
อ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ก็สวยอยู่แล้ว
ส่งแว่นตามาให้ แล้วก็
สวยเกินหน้าเกินตานะมีดอกไม้ทุกวันเลยนะ
อุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ที่ ช่วยยามตามเนาะ แล้วก็ยังซื้อเห็นว่าครีมกันแดดดาดาหมดก็เลยซื้อให้สองหลอด
เออ เออ
ครับ
ขอบคุณคุณป้าจิตมากๆนะคะ
อ๋อจ้า
ดีใจมากๆเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนน้อยนานะฮะทั้ง FC ที่
โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ให้มาที่วังปู่แล้วครับไปหาไปฝากปู่ของยาพาด้วยแล้วก็ FC ที่ให้พี่เสือส่งให้จะต้องขออภัยประมาณ10ท่านไม่ได้ส่งให้
เมื่อคืนโทรมาอยู่
อ๋อ
มันไม่ได้จริงมันไม่สวย
แม่มีแม่คนหนึ่งโทรมาหาหนูเขาบอกได้คิวที่3 4เขาไม่ได้ยินเลย
10 กว่าท่านเลยที่ไม่ได้น้อยนา
อย่างนี้ต้องจองข้ามปีไหมครับ
แต่จองเวลาป้า100 คิวก็มีนะ
จองข้ามปีเลย เออ
เออ ลุงป้าปลาร้านัว
อ่ะ
ปลาร้านัว
ลุงป้า
จอง
6 ขวด
ปาลาโน
230ส่งฟรีนะ
เออเอา
6 ขวดสุดคุ้ม230 ส่งฟรี
อ่า สั่งเข้ามาเยอะๆนะคะ
อ่ะไปเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ฝากไปดูคลิปให้เหมือนเดิมครบทีแล้วพี่นวัดมาแล้วบอก
นี้นะ
มาแล้ว
มาครบแล้วนะ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
จ้า
ตาสวดตาสวด
ตาสวดเอ้ย
อ่ะ
โอ้ตายตายแขวแขวแขว
เดี๋ยวไม่
แขว
เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงอย่าทำเป็นห่วง อ่า
เอาหนูน่ะนะจะบอกนะหนูน่ะเจ็บใจซ้ำเจ็บใจช้อน
อ่า เออ
หนึ่ง คาดกันนิดเดียวในจังหวะเลี้ยว
อ่า
อย่างแรกไม่ได้โทรบอก
เออ
ไม่ได้โทรบอก
อ่า
อย่างที่สองคาดการประมาณ
คาดกันเออ
เออ
ประมาณเนี้ย
เข้ามาเยอะๆนะคะ
อ่ะไปเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ฝากไปดูคลิปให้กำลังใจพวกเราทุกคนเหมือนเดิม130ส่งฟรีนะ
นี้นะ เออเอา
6 ขวดสุดคุ้ม230 ส่งฟรี
อ่า สั่งเข้ามาเยอะๆนะคะ
อ่ะไปเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ฝากไปดูคลิปให้กำลังใจพวกเราทุกคนเหมือนเดิมตอนนี้มา
นี้นะ
ครบทีมแล้ว
กันครบทุกช่องครบพี่นวัดมาแล้วบอก
มา
มาแล้ว
มาครบแล้วนะ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
จ้า
ตาสวดตาสวด
ตาสวดเอ้ย
โอ้ตายตายแขวแขวแขว
เดี๋ยวไม่
เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงฟานอย่าทำอย่าทำเป็นห่วง